ไหน จีวอนจะไปดูอะไร
หกไผ่ใบ
น้องเลือกตอนเขามาออกกันแล้วไงตัวนี้ เขามารวมกันแล้ว
โลละร้อยครับ
ก็นี่ไงก็ที่ครบชั่วโมงครึ่ง
ตัวอะไรจีวอน
ไก่งวง
ไก่งวนไอศครีม
ไก่งวงไอศกรีม
มันไม่กินเหรอลูก กินไม่ได้ ขึ้นไปดูที่น่ะ
เอาขึ้นไปดูซิจีวอนขึ้นบันได
ขึ้นไปดูดิ นี่ไง เห็นไหมยังนู่น
โอ้
มันนอนอยู่นู่นน่ะ
ตัวอะไรจีวอน
จระเข้
จระเข้
จระเข้ดูสิ
เสียวปัดเลย
อืม น่ากลัวไหมลูก จีวอนดูจระเข้โน่นโน่น
ดูจระเข้ด้วย
นี่จระเข้สีเขียวลูกอ้า
นี่ไง
โอ้ขยับละ
ปากยังจระเข้อ้าปากแล้ว
แหม
จระเข้ไอติม
มันไม่กิน อ่ะ ลองมาดูดิ เขาเลี้ยงอยู่นี่เลยนะเนี่ย
ใช่ ค่อยๆลงนะ จะออกจากบ้านอีกแล้ว จะออกจากบ้านไปไหนเนี่ยหึ ตีตูดสักทีดีไหมเนี่ย หืม หืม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 จะไปไหนนี่เอะอะก็จะออกจากบ้านมาเลย มาเร็วๆ มา มาเอาเสื้อผ้าก่อนแล้วค่อยออก